สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้าน คลิปนี้เป็นคลิปที่ถ่ายวันที่ 27 นะครับ ช่องของเรานะครับ แนะนำนิดนึง ก็จะเป็นเนื้อหาสาระเป็นแบบ real content นะครับ ก็จะแปลว่าอะไร เป็นเรียลลิตี้ไปเลยนะ ไม่มีการตัดต่อ ไม่มีกราฟิก ไม่มีอะไรทั้งสิ้น มีสภาพงานจริงเลยนะครับ ก็ เกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับการสร้างบ้าน ต่อเติมบ้าน รีโนเวทบ้าน ตกแต่งภายในอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งช่องของเราเนี่ยก็ จะมีวิดีโอนะครับที่ถ่ายไว้นะในระหว่างที่เราทำงานจริงนะครับ ซึ่งถ้าท่านใดสนใจเนาะก็ทำยังไงเนาะก็ท่านก็เอามือไปแตะนะ ตรงข้างใต้เนี่ย ใต้จอเนี่ยจะมีชื่อช่องเขียนว่าสร้างสรรค์บ้าน หรือตรงรูปผมรูปคนเนี่ยนะแตะนิดนึง แล้วมันก็จะมีเมนูข้างบนขึ้นมาว่านะครับ หน้าแรก วิดีโอเนี่ยแตะตรงวิดีโอจะทำให้สามารถดูวิดีโอย้อนหลังได้นะครับ แล้วก็มี playlist playlist นี่แยกหมวดหมู่นะวิดีโอ แล้วมีเกี่ยวกับช่องไอ้เกี่ยวกับช่องเนี่ยถ้าท่านแตะไปปุ๊บมันจะมี ข้อมูลเกี่ยวกับเราเกี่ยวกับผมนะก็จะเป็นพวกเบอร์โทรอีเมลFacebook Line ID อย่างนี้นะครับจะเป็นพวกนั้น สำหรับวันนี้เนื้อหาเนี่ยเป็นเรื่องอะไรนะครับ แต่ก่อนถึงนั้นเนี่ยอัปเดตนิดนึง อิฐมาส่งเพิ่ม อีกโอ อิฐมาส่งเพิ่มอีกนะครับ 1,200 ก้อนมั้งบวกกับอีก 400น่าจะ800 ก้อนนะโอ้ บอกเขาเบาหน่อย <laughs> กลัวมันจะล้ม <laughs> ก็อีก800นะบวกอีกข้างล่างเนี่ย400เป็น 1,200นะ เลขกลมๆนะครับวันนี้ จะพามาดูเรื่องของการก่อผนังนะแต่ว่าก่อนก่อเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะก็คือต้องตี layout นะตี layout การตี layout ก็อย่างนี้เลยนะครับซึ่งที่สำคัญเนี่ยอยู่ตรงไหนคือการ reference แนว นะอย่างของเราเนี่ยเรา reference แนวไหน แนวเดิมนะแนวเดิมที่เราตีไว้ แนวเดิมคือแนวไหนเนาะ จะพาไปดูนะครับแนว reference คือ reference เนี่ยแนวเดียวกันทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบนะพวก แนวฉากแนวอะไรเนี่ยมันจะได้หมดเลย ในกรณีเรา reference จากแนวนี้ แนวนี้ก็คือแนวที่ offset จาก แนวเสานี่นะครับแนว C เนี่ยแต่แนว C เราวัดมันไม่ได้นะเราก็ offset มา1 เมตรเพื่อใช้งานในการตรวจสอบนะอย่างเมตรนี่ไปนี่ปุ๊บก็จะ reference กับแนวผนังนี้ ส่วนแนวนี้ก็เหมือนกันนะก็จะ reference มานี่ นะครับมานี่ก็คือว่า มาเสานี้นะคือผนังด้านนอกของห้องน้ำนะอันนี้หนาเข้าไป20นะอันนี้ก็ จะเป็นขอบนะซึ่งอาจจะต้องสกัดออกนะเพราะว่าเราต้องไม่ให้มีขอบเสา ไม่ให้มีเสานะไม่ให้มีเสาหมายถึงว่าไม่ให้เห็นเหลี่ยมเสา เราจะ ทำให้ไม่ให้เหลี่ยมเสาทั้งหมดเลยนะครับถ้ามีเราก็จะก่อผนังเบิ้ลนะเบิ้ลหมายความว่าอิฐเนี่ย นะครับก็เป็น2ก้อนนะ2ก้อน เบิ้ลไปเลยเป็น20เซนนะครับมันก็จะไม่เห็นแนวนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็ตี layout แล้วนะครับแล้วก็ที่เห็นเป็นเชือกเนี่ยนะครับ เชือกเนี่ยก็คือเป็นแนวดิ่งอีกนะครับ เช็คดิ่งไว้เลย นะเดี๋ยวก่อเสร็จระหว่างก่อก็จะมาเช็คเหมือนกันแต่ว่ามันจะมองไม่ชัดนะ เนี่ยคือดิ่งจุดที่เป็นเขาเรียกว่าตอนนี้เสาเอ็นนะเสาเอ็นเนี่ยในแบบเนี่ยเขาจะไม่ได้เขียนหรอกจะเป็นต้องรู้กันว่าเวลาที่จะต้องมีผนังต่อจากตรงนั้นเนี่ยมันต้องเป็นเสาเอ็นนะเวลาที่มันยาวมากๆผนังยาวมากๆก็ต้องมีเสาเอ็นขั้นนะสูงมากๆก็ต้องมีเขาเรียกทับหลังขั้นอย่างนี้นะครับสมมุติเราต้องก่อผนังสูงขึ้นไปถึงข้างบนเนี่ยนะครับในแบบก็จะไม่ได้บอกนะว่าให้มีอะไรตรงนี้แต่ว่าเป็นพื้นฐานเขาจะเขียนบอกไว้ในหน้าแรกๆของแบบนะซึ่งหลายคนเนี่ยก็ไม่อ่านนะแต่อ่านแล้วก็จะรู้ว่า ประมาณเท่าไหร่เขากำหนดไว้นะตามมาตรฐานนะเช่นอย่างอันนี้ก็อาจจะเอาครึ่งหนึ่งหรือว่าเมตร20เมตรหนึ่งก็แล้วแต่ว่าสูงไปเท่าไหร่นะครับแล้วมีเขาเรียกทับหลังก็คือเป็นอย่างนี้ส่วนนี้คือเสา N N ก็คือเป็นกระดูกมันนั่นแหละนะคราวนี้เราก็ตีละนะตีแนวปุ๊บได้อย่างนี้นะทั้งแนว ตีผังเนี่ยทั้งแนวระนาบแล้วก็แนวดิ่งด้วยนะแนวดิ่งจะเห็นว่าเป็นเห็นเชือกไหมครับ นี่ดิ่งมา เพื่อใช้เป็น แนว reference นะในการก่อนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ มีทั้งข้างล่างและข้างบนนะครับเนี่ยข้างล่างก็มีนะเส้นนี้ ส่วนข้างบนก็มีอีกเส้นหนึ่งอาจจะมองไม่เห็นนะก็คือดิ่งไปถึงนู่นเลยยึดไว้ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นเตรียมการนะถ้าเตรียมการดีปุ๊บตอนที่ก่อนะไม่มีปัญหานะ อย่างอันนี้ก็ เพราะอะไรจะเหลืออย่างนี้นะครับเพื่อเรายึดแนวนอกนะ ตรงนี้มันก็ไม่หล่อไม่ใช่หล่อพื้นเนี่ยหล่อไม่ตรง นะหล่อไม่ตรงแนวก็เลยต้องสกัดออกนะ เดี๋ยวมีสายเข้านิดนึงนะครับผม ว่าต่อเลยนะครับ ทีนี้มาดูตรงนี้นะครับ มาดูตรงนี้นะครับ ก็จะพบว่า พบปัญหานะพอเราตี layout ปุ๊บ เราเริ่มมองเห็นปัญหานะซึ่งปัญหาเนี่ยโอเคเรายังแก้ได้นะไม่เป็นไร แก้ทันเพราะว่าพื้นเนี่ยมันมี 12 เซนอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ยังบวกอีก finishing ไปอีก2นะสำหรับของเราใน2นะเพราะลักษณะพื้นfinishing ของเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นกระเบื้องนะไม่ได้ปูกระเบื้องเราปู เขาเรียกกระเบื้องยาง SPC นะมันก็หนาแค่1เซนนะครับ มันไม่ใช่กระเบื้องที่เป็นกระเบื้อง ทั่วๆไปนะมันจะต้องเผื่อไว้ ตั้งไม่เท่ากันนะครับของเราเผื่อไว้แค่2เซนครับทีนี้ปัญหาที่เจอคืออย่างนี้อันนี้ประตูเข้ามาปุ๊บ ชักโครกพอตีลายปุ๊บจะเห็นชักโครกไม่อยู่แนวกลางนะไม่อยู่แนวกลาง อันนี้เดี๋ยวต้องปรับให้มันมาอยู่แนวกลางหรือเดี๋ยวจะทำอย่างอื่นนะยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็น ห้องอาบน้ำ ตรงนี้เป็นแนวกั้นนะจะเห็นว่าตามแบบมัน80พอตี80พอดีปุ๊บ มันจะแคบนะคนที่ มีไขมัน สะสมเผื่อเป็นพลังงานสำรองของร่างกายมากหน่อยเนี่ยนะครับมันก็จะแบบไปยืนตรงนี้แล้วอาบน้ำเนี่ยมันก็จะได้แค่ยืนตรงๆนะ จะก้มหรือจะโค้งนิดนึงเนี่ยไม่ได้เลยนะก็อาจจะต้องพิจารณาขยายออกมานะขยายไปทางไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ที่ทำได้ตอนนี้คืออาจจะตรงนี้อ่างล้างหน้าเนี่ยอาจจะแคบนิดนึงเพราะอ่างล้างหน้าเนี่ยดูแล้วก็กว้างนะแต่ชักโครกเนี่ยไม่ตรงนะครับอันนี้ก็แดงๆนั่นเป็นจุดที่ mark ไว้ว่าอันนี้ตรงละ แต่อันนี้ไม่ตรงนะต้องอยู่ในผนัง อันนี้เป็น floor drain นะก็ไปไว้ตรงนั้นนี่ไม่ตรงนะอย่างนี้นะครับก็อันนี้ก็ไม่เหมือนกันนะทีแรกก็ดูแล้วตรงนะวัดคร่าวๆพอตีผังปุ๊บไม่ตรง นะเหมือนการที่จะทำตรงนี้ อย่างข้างบนก็วัดดีแล้วนะแต่จริงๆพอตีผังจริงอาจจะมีคลาดเคลื่อนบ้างนะแต่ น่าจะน้อยนะข้างบนนะครับอย่างตรงนี้ก็ไม่ได้ center นะครับต้องปรับมาแต่ว่าอย่างไรก็ตามเดี๋ยวผมจะมาดู อีกทีหนึ่งว่าจะปรับตรงไหนเพื่อให้มันได้นะเพราะตรงนี้ก็ จะเหลื่อมมาทางนี้นิดหน่อยนะพอนั่งหรือไปทำท่านั่งเนี่ยเข่าจะติดตรงนี้ อาจจะเดี๋ยวลองดูว่าทำยังไงนะ ตรงนี้อ่างล้างหน้านะขึ้นค่อนข้างกว้างนะกว้างไปเดี๋ยวอาจจะแบบว่า ขยับลักษณะใดเนี่ยเดี๋ยวเขาว่ากันอีกทีแต่ปัญหาคืออันนี้กว้างไป ไอ้ตรงอาบน้ำเนี่ยแคบไปนะครับแล้วพวกนี้ไม่ตรงนะครับเดี๋ยวตำแหน่งพวกนี้เดี๋ยวเราก็จะปรึกษากับเจ้าของบ้านเนาะว่าเราจะปรับเป็นอย่างไรนะให้มันเหมาะสมกับการใช้งานนะครับบางทีอ่างล้างหน้าเนี่ย ประมาณเมตรหนึ่ง นะความกว้างของอ่างล้างหน้าเนี่ยเมตรหนึ่ง นะครับซึ่งอาจจะเกินความจำเป็นนะ อาจจะ ดูอีกทีว่าแต่ตรงนี้ต้องแก้ละนะดูอีกทีว่าจะขยายพวกนี้ยังไง นะอาจจะขยายมาทางนี้นิดนึงนะครับ ก็จะทำให้ ตรงนี้ไม่ต้องย้ายอย่างนี้นะครับ แล้วก็อาจจะขยับ ทำให้ตรงนี้กว้างขึ้นมาอีกสัก 10 เซนนะ10 หรือว่า 20นะให้กลายเป็นสัก 1 เมตรนะครับอันนี้ก็ เป็นเรื่องที่เดี๋ยวจะปรึกษากับทางเจ้าของบ้านอีกทีนะว่าพอเราตี Layout ออกมาอย่างนี้เนี่ยมันพบประเด็นที่เป็นปัญหาอย่างนี้นะครับ ก็คืออันนี้ช่างประปาเนี่ยเป็นอีกช่างอีกชุดหนึ่งนะที่มาแล้วก็ไปนะครับ เดี๋ยวจะมาอีกที ตอนที่งานเขาจะต้องทำนะครับอย่างนั้นคลิปนี้ก็เดี๋ยวจบแค่ตรงนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ